เราก็จะมีสันติสุขมีแต่ความเปรมปรีและความชื่นชมยินดี นิมิตนั้นก็อาจจะพูดถึงเรื่องของเป้าหมายก็ได้เรื่องของพระได้ท่ามกลางพวกเรานั่นกำลังบ่งบอกว่าพระเจ้าให้เราทุกคนมีนิมิตที่เป็นของพระเจ้าที่เราจะก้าวเดินต่อไปอาเมนไหมครับพี่น้องที่รักครับ อาเมนเราขอบคุณพระเจ้า และพระเจ้าให้ตราตรานั้นหมายถึงพลังฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าทรงเรียกและที่พระเจ้าทรงเลือกเราทั้งหลายทุกคนเหมือนที่พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัม ที่เป็นบิดาแห่งความเชื่อเหมือนที่พระเจ้าทรงเรียกบุคคลพระคัมภีร์มากมายเช่นกันครับพี่น้องที่รักครับเรามีนิมิตและก็เรามีตรา นั่นเป็นตาแห่งพลังการนำวิญญาณการปลดปล่อยการปลดแอกคริสตจักรของพระเจ้าจะทวีคูณพี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะเรียนรู้ด้วยด้วยกันด้วยถ้อยคำของพระเจ้าตัวตนใหม่ New Identity พี่น้องครับนะหรือว่า New Self นะครับ หรือว่า Body ก็ได้นะครับแต่น่าจะเป็น Identity นะครับพี่น้องครับตัวตนใหม่พี่น้องครับในเช้าวันนี้ ในข้อที่สี่กิจการบทที่เก้าข้อที่สี่ ท่านก็ล้มลงที่พื้นและได้ยินพระสุรเสียงตรัสว่าซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม ซาโลซาโลทำอะไรครับล้มลงพี่น้องพูดล้มลง นะครับและซาโลล้มลงที่พื้นและได้ยินพระสุรเสียงตรัสว่าซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม พี่น้องครับเราจะสังเกตเห็นว่า New Identity ก็คือว่าตัวตนใหม่ที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้กับชีวิตของซาโลพี่น้องครับและในวันนี้เชื่อมั่นเหลือเกินว่าพระเจ้าจะให้ตัวตนใหม่ท่ามกลางชีวิตของพวกเราทั้งหลายเมื่อเราได้เดินกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ใครบ้างที่ต้องการสร้างตัวตนใหม่พี่น้องครับเราจะสังเกตเห็นว่าโยนาที่ถูกโยนในทะเล ต้องกลับมาสู่ตัวตนใหม่ที่พระเจ้าทรงเรียกและเลือกนำข่าวประเสริฐไปสู่เมืองนินาเว พี่น้องครับแซมสันที่ไม่ได้ทำหน้าที่แต่ชอบที่จะหลงละเลงรักสนุกกับการเที่ยวเตร่สุดท้ายเขาต้องได้รับตัวตนใหม่เพื่อเขาจะสามารถทำหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้เขาทำ ดาวิดเช่นเดียวกันพี่น้องครับเป็นคนเลี้ยงแกะเขาได้รับการตัวตนใหม่จนกลับกลายเป็นนักรบ พี่น้องครับสามารถฆ่ายักษ์โกลิอาธได้ ชาวประมงนะครับ ได้รับตัวตนใหม่กลายมาเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เป็นนักประกาศที่นำพรนำข่าวประเสริฐมาสู่ผู้คนมากมาย ซักเคียสเป็นคนขี้เหนียว นะครับกลายเป็นคนที่สนับสนุนงานของพระเจ้า พี่น้องครับนี่คือภาพหนึ่งที่เราเห็น เยเรมีเป็นช่างปั้นหม้อนะครับผู้เผยชนะนะครับให้พระเจ้าทรงปั้นใหม่พี่น้องครับนี่คือตัวตนใหม่ที่เป็นการสื่อสารเอสราเนหมีสร้างกำแพงเยรูซาเล็มวิหารใหม่ให้พระเจ้าสร้างเราขึ้นใหม่นี่คือ New Identity ก็คือตัวตนใหม่ที่พระเจ้าประสงค์ที่จะสร้างเราทั้งหลายทุกคนในวันนี้เหมือนที่พระเจ้าทรงสร้างบุคคลทั้งหลายในพระคัมภีร์ที่เราได้กล่าวมาแล้วพี่น้องครับ ในเช้านี้พระธรรมกิจการบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบห้าได้พูดถึงคนหนึ่งก็คือซาโลเป็นนักฆ่า ฆ่าคนที่เป็นคริสเตียนข่มเหงคริสเตียนฆ่าบรรดาเหล่าสาวกพี่น้องครับหาวิธีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างและเราจะเห็นในพระคัมภีร์ในกิจการบทที่เก้าข้อหนึ่งข้อที่สิบห้าในข้อที่สามเซาโลเดินทางไปเมืองดามัสกัสเพื่อที่จะข่มเหงคริสเตียนจับคริสเตียนขังคุกแล้วก็มีแสงสว่างจากฟ้ามาล้อมรอบตัวเขาและข้อสี่เขาก็ล้มลงที่พื้นแล้วมีเสียงสุรเสียงตรัสจากพระเจ้าว่าเซาโลเซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม แล้วเซาโลจึงทูลถามว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เป็นใคร พระองค์ตรัสว่าเราคือเยซูผู้ที่เจ้าข่มเหงนั้น ข้อหกบอกว่าจงลุกขึ้นและเข้าไปในเมือง และจะมีคนบอกให้เจ้าทราบว่าเจ้าจะต้องทำอะไรพี่น้องครับข้อเจ็ดพวกท่านก็เดินไปด้วยกันก็ยังยืนจังงันพูดไม่ออกพวกเขาได้ยินพระสุรเสียงแต่ไกลแต่ไม่เห็นใครเซาโลจึงลุกขึ้นจากพื้นเมื่อลืมตาแล้วก็มองอะไรไม่เห็นพวกเขาจึงจูงมือท่านเข้าไปในเมืองดามัสกัส และในข้อเก้าตาของเขาก็มืดมัวไปถึงสามวัน และท่านได้ไม่ได้กินหรือดื่มอะไรเลยข้อสิบในเมืองดาดามัสกัสมีสาวกคนหนึ่งชื่อว่าอานาเนีย องค์ผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับอานาเนียทางนิมิตว่านิมิตนะครับอานาเนียเอ๋ยอานาเนียจึงทูลตอบว่าองค์ผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นไปเพื่อที่จะวางมือกับซาโลคนนั้นแล้วก็อธิษฐาน ตามที่พระเจ้าให้นิมิตกับอานาเนียและสุดท้ายอานาเนียก็ไปทำตามในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสแต่อานาเนียบอกว่าองค์ผู้เป็นเจ้าข้อสิบสามข้าพระองค์ได้ยินหลายคนพูดถึงคนนั้นว่าเขาทำร้ายธรรมิกชนของพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มมากมาย และนี่ที่นี่เขาก็ได้ใช้สิทธิอำนาจจากหัวหน้าปุโรหิตให้มาจับคนทั้งหลายที่อธิษฐานออกพระนามของพระองค์ข้อสิบห้าองค์ผู้เป็นเจ้าจึงตรัสกับท่านว่าจงไปเถิดเพราะว่าคนนี้เป็นภาชนะที่เราเลือกสรรไว้แล้วเขาจะนำนามของเราไปถึงคนต่างชาติและบรรดากษัตริย์และไปถึงพวกคนอิสราเอลพี่น้องครับถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือว่า ซาโลได้เดิมเป็นผู้ข่มเหงคริสเตียนอย่างหนัก แล้วก็จับกุมศิษย์ของพระเยซูคริสต์ และเขาพบพระเยซูคริสต์ในระหว่างดำเนินเดินไปในเมืองดามัสกัส แล้วก็ตาเขาบอดไปสามวันไม่ได้กินอะไรสามวันเลยทีเดียวพระเจ้าก็เรียกอานาเนียให้ไปวางมือ นะครับพี่น้องครับ และซาโลก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้เผยชนะของพระเจ้ามายังคนยิวและคนต่างชาติและซาโลต้องเผชิญกับความทุกข์ในการรับใช้สารพัดมากมายที่เกิดขึ้น พี่น้องครับในเช้าวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นในชีวิตของซาโลกลายเป็นเปาโลก็คือ new identity ก็คือว่าตัวตนใหม่ เราจะได้รับตัวตนใหม่ก็ต่อเมื่อเราจะต้องทำสามอย่างในวันนี้ก็คือหนึ่งหยุดทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ stop doing now พี่น้องครับหยุดพี่น้องพูดหยุด พี่น้องพูดหยุด บอกคนทางซ้ายหยุด ชะงักไปเนี่ย <laughs> นะครับนะหยุดทำสิ่งที่ทำอยู่ stop doing now พี่น้องครับสองก็คือเชื่อฟังเสียงเรียกของพระเจ้าพี่น้องพูดเชื่อฟัง obey the God's voice ไหมครับพี่น้องครับเชื่อฟังเสียงของพระเจ้าเชื่อฟังเสียงเรียกของพระเจ้าประการที่สามทำตามพี่น้องพูดทำตาม ทำตามในสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัส follow the God's voice พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ พี่น้องที่รักครับวันนี้คือหยุดเชื่อฟังทำตาม สาม สี่ หยุดเชื่อฟังทำตาม สาม สี่ เอเมนเราขอบคุณพระเจ้าตบมือถวายเกียรติยศแด่พระเจ้านะครับพี่น้องครับ ในวันนี้เราจะได้รับตัวตนใหม่พี่น้องครับ New Identify พี่น้องครับนะก็คือว่า ก็คือเราต้องหยุดทำ สิ่งที่เราทำอยู่ถ้าจะให้พระเจ้าทรงสร้าง ซาโลขึ้นใหม่ให้เป็นเปาโลซาโลต้องหยุดที่จะทำตามใจตัวเองข่มเหงคริสเตียนจับคริสเตียนขังคริสเตียนฆ่าคริสเตียนแล้วก็ทำลายพี่น้องครับเพราะสิ่งที่ซาโลกำลังทำไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าขัดขวางงานของพระเจ้าทำลายแผนการของพระเจ้าที่จะนำความรอดมาสู่คนทั้งโลก ขอให้ซาโลหยุดซาโลเฮ้หยุดที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเองหยุดที่จะรังเกียจผู้อื่นหยุดที่จะเห็นแก่ตัวหยุดที่จะเอาตัวเองเป็นพวกเป็นพ้องสร้างความแบ่งแยกและความแตกแยกให้เกิดขึ้นชีวิตของซาโลต้องหยุด ดังนั้นพี่น้องที่ครับพระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเราบางอย่าง ซาโลชีวิตของซาโลเป็นภาพสะท้อนของชีวิตของเราที่เราจะดำเนินชีวิตตามวิถีของตัวเองจนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่เสริมสร้างงานของพระเจ้าในเช้าวันนี้เราจะได้รับการสร้างใหม่ชีวิตของเราใหม่ขึ้นจากใหม่พี่น้องครับเราต้องหยุดทำอาเมน ถ้าจะให้พระเจ้าสร้างตัวตนเราขึ้นใหม่ เราต้องหยุดทำ ในสิ่งที่เราทำอยู่ที่ไม่เป็นที่พอพระทัย ไม่ได้อธิบายนะครับพี่น้องต้องคิดต่อเองนะนะและไม่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราทำกำลังทำอยู่นั้นนำไปกำลังที่จะ ทำให้เราไปสู่ความพินาศเราต้องหยุด ยาโคบต้องหยุดขี้โกง กลับคืนดีกับเอซาวครอบครัวพี่น้องครับนะนะต้องหยุดพี่น้องครับดาวิดต้องหยุดเลิกนิสัยทำความผิดบาป โอ้โหนะครับเอาขี้เถ้ารู้ตัวนะครับขี้เถ้าเทินแล้วก็นั่งอธิษฐานทันทีหยุดทันที ถ้าคนเหล่านี้ไม่หยุดอะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ ยาโคบไม่สามารถเป็นชนชาติอิสราเอลได้ จนปัจจุบันนี้เพราะว่าลูกของยาโคบเป็นชนชาติอิสราเอลปัจจุบันเพราะว่าเขาหยุด พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราต้องพบพระเจ้าและเราต้องหยุดให้ได้ เพื่อเราจะได้พบตัวตนใหม่ที่พระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นใหม่นะครับอาเมน ดาวิดต้องหยุดกับนิสัยบาปพี่น้องครับ เขาหยุดทันทีเมื่อผู้เผยนาธานมาบอกกับเขาพี่น้องครับศักเคียสต้องหยุดกับการเก็บภาษีเกินพิกัดขี้โกงพี่น้องพูดขี้โกง นะครับแต่ไม่ต้องหันซ้ายหันขวานะครับพี่น้องครับ <laughs> นะ นะหยุดที่จะเก็บภาษีเกินพิกัดสุดท้ายเขากลายเป็นคนที่น่าฮักน่ารักน่ารักน่าชังได้พี่น้องนะ นะพี่น้องครับเขาคืนให้เลยคืนเลยสิ่งที่มี นะครับแต่ก่อนเป็นคนขี้เหนียวมากไม่ค่อยถวายในงานรับใช้พระเจ้าสุดท้ายครึ่งหนึ่งไปเลยพระองค์เจ้าค่ะมีสิบล้านพระองค์เอาไปห้าล้านนะมีร้อยล้านพระองค์เอาไปห้าสิบล้านประมาณนี้เลยพี่น้องครับไปเห็นภาพนะสักเคียสก็เป็นอย่างนั้นเขาหยุดนิสัยเพื่อเขาจะคบพบพระเยซูคริสต์เขาหยุดพี่น้องครับนะหญิงที่มีสามีห้าคนแล้วพระเยซูตรัสกลับไปว่าอย่าทำบาปอีกอยู่ถ้าจะมีชีวิตที่เดินอยู่ในทางความชอบธรรมในตัวตนใหม่อยู่ต้องหยุดทำสิ่งเหล่านั้นพี่น้องครับหญิงคนเหล่านี้หญิงนี้มีสามีห้าคนเขาหยุด พี่น้องครับเราเห็นภาพ เขาหยุดพี่น้องครับนะชนชาติอิสราเอลต้องหยุดดื้อ พี่น้องครับดื้อพี่น้องพูดดื้อ ไม่ต้องหันไปทางไหนนะ <laughs> นะครับเขาหยุดดื้อดึงกับพระเจ้า พี่น้องครับอิสราเอล ไม่แปลกใจก็ถูกลบประมาณนี้ ขนาบรอบด้านเลยพี่น้องครับนะ อาจจะมีบางอย่างที่เขาไม่หยุดนะจึงประมาณนั้นเลยทีเดียวพี่น้องครับ แต่ยังไงก็ตามประเทศที่พระเจ้าทรงเลือกไม่มีวันตาย เลือกเลือกก็เรียกเหมือนกันเลือกนี่พิเศษนะครับนะครับนะ แล้วก็ลูกเอลีลูกเอลีปุโรหิตไม่ได้หยุดดูหมิ่นเครื่องบูชาของพระเจ้านะครับสุดท้ายเขาตายในสงครามทั้งสองคนเลยพี่น้องครับถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์ ดังนั้นพี่น้องครับในเช้าวันนี้สิ่งที่จะทำให้เป็นประเด็นก็คือว่าถ้าพวกเขาไม่หยุดไม่ยับยั้งชั่งใจ สุดท้ายเขาเหล่านั้นก็จะตายในสนามรบหมดเลย ฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ พระเจ้าต้องการให้เราสร้างใหม่นะครับ นะครับโดยการที่ไหมครับพี่น้องครับเราจะต้องหยุดพี่น้องพูดหยุด เพื่อเราจะได้รับการสร้างตัวตนใหม่ นะครับพี่น้องครับได้และเป็นคนใหม่ ซาโลทำไมครับก็หยุดนิสัยไม่ดีจนกลายเป็นเปาโลรับใช้พระเจ้าเป็นคนใหม่ในพระเยซูคริสต์บังเกิดใหม่พระเจ้าสร้างชีวิตใหม่กายใจจิตวิญญาณความคิดอารมณ์และความรู้สึก ใหม่ถ้าวันนี้เราหยุดพระเจ้าก็พร้อมที่จะสร้างเราทันทีพี่น้องพูดทันที พี่น้องพูดคนทั้งซ้ายทั้งขวา ท่านหยุดแล้วหรือยัง <laughs> พี่น้องครับพระคัมภีร์เราสังเกตดูว่าหยุด มีอีกอาการหนึ่งที่ไม่ได้หยุด ก่อนที่หยุดมีบางสิ่งบางอย่างก็คือการล้มลงเปาโลล้มลงเห็นไหมพี่น้องครับพระคัมภีร์ที่ได้บอกไว้ การล้มลงมีหลายลักษณะการล้มลงในบริบทของพระคัมภีร์การล้มลงในพระวิญญาณเป็นการตอบสนองนิมิต หรือประสบการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันนี้อาจจะเกินความเข้าใจเราหน่อยนึงแต่ถ้าเรามีประสบการณ์เราจะเข้าใจการซบหน้าการก้มกราบการล้มฟุบพี่น้องครับและตื่นตาตื่นใจกับพระสิริการสัมผัสโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือเปาโลชัดเจนเซาโลจะเกิดขึ้นกับคนบางคนไม่ใช่ทุกคนการล้มลงนะครับมีประสบการณ์กับพระเจ้าเขาหยุดทันทีพี่น้องครับเห็นภาพ อยู่ดีๆจะไปหยุดก็ไม่ใช่ได้นะนะมนุษย์เราเนาะเราก็มีตัวตนของเรานะ โห เซาโลล้มลงตาบอดไปอีกนี่ครับสามวัน นะครับนะเขาก็หยุด อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า ดาวิดก็อยู่ในการทรงสถิตเมื่อเขาหยุดพี่น้องครับมีหลายคนเลยทีเดียว การล้มลงในความผิดพลาดหรือความล้มเหลวเปโตรล้มลงปฏิเสธนี่คือล้มลงนะแต่กลับมาทำหน้าที่ได้ใหม่เพราะว่าเขาหยุด เปโตรเคยปฏิเสธใช่ไหมครับพี่น้องครับล้มลงปฏิเสธพระเจ้าการล้มลง การล้มลงหมายถึงความผิดพลาดแล้วก็ลุกขึ้นใหม่นี่เป็นข้อความที่ให้กำลังใจสำหรับเราทั้งหลายที่ประสบความล้มเหลววันนี้เราจะต้องล้มลงหยุดเพื่อที่เราจะมีตัวตนใหม่พระเจ้าจะสร้างเราใหม่ทั้งกายใจจิตวิญญาณครอบครัวใหม่ชีวิตใหม่พี่น้องครับบรรยากาศชีวิตใหม่เพราะว่าเมื่อเราหยุด เราพร้อมที่จะอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้านี่คือบรรยากาศ ถ้าเราจะสังเกตในพระคัมภีร์การล้มลงที่พื้นในพระคัมภีร์เช่นการล้มลงทางกายภาพอย่างเช่นซาอูลพี่น้องครับนะซาโล ซาอูลทำไมครับโอ้โหนะ จะฆ่าดาวิดพี่น้องครับนะ นะครับเพราะว่าอิจฉาดาวิดใช่ไหมครับพี่น้องครับถูกสุดท้ายถูกปลดจากการเป็นกษัตริย์ เขาไม่ได้ล้มลงที่พื้นนะครับพี่น้องครับสุดท้ายพี่น้องครับ สุดท้ายเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ซาโลมีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับเห็นภาพนะจนกลายเป็นเปาโลการล้มลงทางจิตวิญญาณเช่นการล้มลงในความบาปเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการล้มลงเป็นบทเรียนหรือการตักเตือนดังนั้นในวันนี้สรุปก็คือว่าเราต้องให้พระเจ้าหยุดเราและล้มลงต่อพระเจ้าเพื่อที่เราจะรับการสร้างตัวตนใหม่อาเมน พี่น้องครับ เราต้องมีบรรยากาศแบบนี้ เพื่อเราจะได้รับการสร้างตัวตนใหม่ ในชีวิตของพวกเรา และสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างมันจะตื่นเต้นพี่น้องครับในทุกการก้าวเดินพี่น้องลองดูลองทบทวนชีวิตนะพี่น้องครับนะประเด็นที่สองพี่น้องครับเชื่อฟังพี่น้องพูดเชื่อฟัง เราต้องมีคำว่า obey ก็คือเชื่อเชื่อไม่เชื่อเชื่อฟังเสียงเรียกของพระเจ้านะครับเราต้องเชื่อฟังเสียงเรียกของพระเจ้าสังเกตข้อสี่เมื่อเปาโลล้มลงเมื่อซาโลล้มลงพื้นที่ได้ยินเสียงของพระเจ้าตรัสว่าซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม บางทีเสียงคำว่าซาโลอาจจะเป็นเสียงของเราก็ได้สมศักดิ์สมศักดิ์เจ้าข่มเหงเราทำไมเออ ผมข่มเหงอะไรล่ะครับพงษ์ โอ้เราไม่ได้ทำหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบหมาย <laughs> อันนั้นก็เป็นทางหนึ่งพี่น้องครับเห็นภาพโอ้เราไม่ได้สัตย์ซื่อโอ้ไม่ได้อธิษฐานกับพระเจ้า มันกับไม่ เป็นการข่มเหงงานของพระเจ้าอ้อมๆพี่น้องครับนะ เราคือเยซูผู้ที่เจ้าข่มเหงนั้น พี่น้องครับเชื่อฟัง เราสังเกตบรรยากาศของซาโลและมีคนหนึ่งน่าสนใจคืออานาเนียสาวกของพระเยซูคริสต์เชื่อฟัง นะครับ พระเจ้าก็ตรัสกับอานาเนียว่าอานาเนียตรัสในนิมิตนะสังเกตคำว่ามีนิมิตใช่ไหมพระคัมภีร์อานาเนียเอ๋ย นะครับไปวางมือซาโลหน่อยโอ้โหซาโลเป็นใครนะนักนะครับนักฆ่านะใครจะไปกล้าวาง แต่เขาเชื่อฟัง การเชื่อฟังทำให้ซาโลพลิก การเชื่อฟังของอานาเนียทำให้ซาโลพลิก ซาโลทำให้ซาโลพลิก อานาเนียทำให้ซาโลพลิก เอ๊ะงงไหม <laughs> ถ้าเราเชื่อฟังทำให้คริสตจักรพลิก พี่น้องครับเห็นภาพ ดังนั้นกำลังบอกว่าใช่ไหมครับการเชื่อฟังเสียงเรียกของพระเจ้าหรืออานาเนียเชื่อฟังเสียงเรียกของพระเจ้าเป็นส่วนที่สำคัญที่จะได้รับการสร้างตัวตนใหม่เราได้รับการสร้างตัวตนคริสตจักรได้รับการสร้างตัวตนใหม่ได้ multiply เกิดผลทวีคูณแน่นอนเพราะว่าเราทั้งหลายทุกคนรวมพลังกันเชื่อฟังพี่น้องพูดเชื่อฟัง บอกคนทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งซ้ายทั้งขวาเชื่อฟังด้วยกันนะ แล้วก็พูดอีกต่อคำว่าจริงๆนะ จริง <laughs> ผลของการเชื่อฟังพี่น้องที่ละครับนะนิดนึงนะเปาโลซาโลกลายเป็นเปาโล พบพระเจ้ามีชีวิตใหม่ ยินดีรับใช้ทุ่มเทเสียสละ เขามีบรรยากาศ ทุกความเห็น ว่าเป็นอย่าง <laughs> นั่งลงในเข่งหนีความตายถูกเฆี่ยนก็สามสิบเก้าทีก็ว่าเป็นอย่าง เพราะว่าเราเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพระเจ้าสังเกตไหมพี่น้อง ทำไมมันเป็นอย่าง เพราะว่าไม่เชื่อฟัง มัน <laughs> ก็เลยเป็นอย่าง <laughs> เป็นอะไรเดี๋ยวเห็นภาพนะความตายไม่สามารถหยุดเปาโลในการพูดความจริงของพระเจ้าได้ ดังนั้นความตายไม่สามารถหยุดเราในการนมัสการอาเมนไหม ปัญหาไม่สามารถหยุดเราในการที่เราจะซื่อสัตย์กับพระเจ้า ว่าเป็นอย่างเพราะว่า ดิฉันเชื่อฟังพระเจ้า อาเมน อานาเนียจากความไม่กล้า ไม่มีประสบการณ์จนมีความกล้าและมีประสบการณ์ และมีส่วนทำให้ซาโลเปลี่ยนแปลงรับใช้พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเรามีพี่เลี้ยง ข้าพเจ้ามีพี่เลี้ยงนะครับตอนนี้อยู่เชียงใหม่ แล้วก็ในช่วงเวลาหนึ่งก็ได้มีโอกาสกลับไป ได้ อยู่ด้วยกันประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันพี่น้องครับนะ เขา เป็นอานาเนียที่ทำให้ซาโลคนนี้ เปลี่ยนแปลงแล้วก็รับใช้พระเจ้ามาจนปัจจุบันก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับประมาณนั้นเลยพี่น้องครับเห็นภาพเพราะการเชื่อฟัง การเชื่อฟังของเรามีผลต่อคนข้างๆที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ตัวเราแล้วก็ ชีวิตของพี่น้องใหม่และคนไทยทั้งประเทศอาเมนพี่น้องครับเห็นภาพการเชื่อฟัง ดังนั้นการเชื่อฟังมีผลกระทบต่อชีวิตของเราและคนอื่นคนในครอบครัวคริสตจักรสังคมเมืองและประเทศ กำลังบ่งบอกว่าไม่มีใคร perfect สมบูรณ์แต่เราเดินกับพระเจ้าเสียงเรียกของพระองค์ด้วยการเชื่อฟังพี่น้องพูดเชื่อฟัง ถ้าเป็นแบบนี้เราควรที่จะ เชื่อฟังหรือว่าไม่เชื่อฟัง หรือตัวใครก็ตัวมัน แต่เราจะเห็นว่าโมเสสเชื่อฟัง โยชูวาเชื่อฟัง ซามูเอลเชื่อฟัง โยเซฟเชื่อฟัง ดังนั้น กลับมาเป็นพลังของการเชื่อฟังนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดี พี่น้องครับ นั่นหมายความว่าสรุปภาพรวมเลยก็คือว่าพลังของการเชื่อฟังนำมาซึ่งพระพรความเจริญก้าวหน้าความปลอดภัยทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณความคิดอารมณ์และความรู้สึก และก็เป็นกุญแจ keyword ที่ทำให้ชีวิตคริสเตียนมีชัยชนะเหนือปัญหาและเหนือความบาปนี่คือผลของการเชื่อฟังอาเมน ถ้าพี่น้องดูในเฉลยธรรมบัญญัติบทยี่สิบแปด ไม่ต้องอ่านเราจะสรุปให้ฟัง พระพรของการเชื่อฟัง พระเจ้าจะยกให้สูงกว่าบรรดาประชาชาติอื่นทั่วโลก พี่น้องครับ ยกสูงกว่าบรรดาประชาชาติอื่นทั่วโลก ไม่อย่างนี้อย่างนั้นนะเป็นประเทศหนึ่งที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ประเทศที่เล็กมาก และเขามี impact ต่อคนทั้งโลกณเวลานี้ที่มีสงครามอยู่นั่นน่ะพี่น้องครับเห็นภาพ พระพรของการเชื่อฟังพระพรจะมาตามทันพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติยี่สิบแปดสรุปว่าพระพรจะมาตามทัน ไม่ใช่ไม่ทันเราจะได้รับพระพรแน่นอนอาเมน ครอบครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าในเมืองในทุ่งนาในลูกหลานในผลผลิตในธุรกิจเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังวันนี้ยังไม่เห็นว่าพระพรจะมาทางไหนแต่เราเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพี่น้องพูดเชื่อฟัง พระพรจะมาตามทัน พระเจ้าวันนี้ยังไม่ได้เลยใช่ไหม พระองค์จะข้า จะยังไงดีเนี่ยแต่พระเจ้าว่า ถ้าท่านเชื่อฟังพระพรจะมาตามทันกำลังบอกว่าพระพรไม่สาย เมื่อเราเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง และพระพรของการเชื่อฟังคือความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากวันนี้เรายังอยู่ได้วันนี้นมัสการได้อธิษฐานได้ซื่อสัตย์ได้เพราะว่าเราเชื่อฟังอาเมน และพระพรของการเชื่อฟังต่อก็คือว่าให้เป็นหัว ไม่ใช่ให้เป็นหาง นั่นหมายความว่าเราจะเป็นผู้นำ ไม่ใช่ผู้ตาม ไม่ได้แบบว่า ไปเป็นการนำของกระแสโลก เราจะเป็นผู้นำจิตวิญญาณคนเพราะว่าเราเชื่อฟัง ถูกต้องไหม ถ้าวันนี้พี่น้องทั้งหลายเชื่อฟังพี่น้องจะนำจิตวิญญาณคนได้ ในพระเยซูคริสต์บนกางเขน พี่น้องครับเห็นภาพ ประการที่สามประการสุดท้าย ทำตามพี่น้องพูดทำตาม follow the God's voice พี่น้องครับ ทำตาม ประการที่หนึ่งและประการที่สองนะครับไม่ยากเท่าประการที่สาม ประการที่สามคือเราต้องลงมือทำ just do it ปฏิบัติสำแดงชีวิต ถ้าเซาโลไม่ทำตามที่พระเจ้าตรัสอะไรเกิดขึ้นครับ พี่น้องครับ ก็คงจะตาบอดไปนะบอดต่อไป บอดต่อไปเรื่อยๆ <laughs> เปื่อยต่อไปเรื่อยๆไม่มีต่อไปเรื่อยๆพี่น้องเห็นภาพบางอย่างไหม ถ้าเซาโลไม่ทำตามที่พระเจ้าทรงตรัส ก็จนไปเรื่อยๆ ป่วยต่อไปเรื่อยๆเหี่ยวแห้งต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่น้องครับ ถ้าอานาเนียไม่ทำตามที่พระเจ้าตรัสอะไรเกิดขึ้นจะไม่เห็นเซาโล เราไม่รู้บางทีพระเจ้าให้เราหนุนใจบางคนไปเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตข้างหน้าใครจะไปรู้ ลูกหลานของเราโอ้โหเขามีการงานการเงินที่ดีสุดยอดเลยทีเดียว เราเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังแล้วก็ดูแล take care เขาให้เติบโตเป็นใหญ่พี่น้องครับเติบโต ในฝ่ายวิญญาณติดสนิทกับพระเจ้าพี่น้องครับใครจะไปรู้ พี่น้องครับ ถ้าวันนี้เราไม่ทำตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าโนอาห์ไม่สร้างเรือโอ้โหร้อยปีแล้วพระองค์เจ้าค่ะ แต่โนอาห์ยังทำตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสสุดท้ายรอดตาย พี่น้องเห็นภาพ ถ้าผู้เผยกิเดโอนไม่รบตามที่พระเจ้าให้รบ สุดท้ายไม่เหลืออิสราเอลพี่น้องครับ วันนี้มีอะไรที่พระเจ้าตรัสกับเราและเราไม่ทำตาม อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราทำตาม อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ทำตามมหาบัญชาบัญญัติของพระเจ้าอะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้องที่รักครับ ถ้าเราไม่ได้เฝ้าเดี่ยวไม่ได้อธิษฐานไม่ผูกพันอยู่กับพระเจ้าไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่จงรักภักดีไม่ประกาศเป็นพยานอะไรจะเกิดขึ้น เราจะได้รับการสร้างขึ้นตัวตนใหม่ เมื่ออาดามเอวาทำตามที่พระเจ้าทรงตรัสทุกเรื่องราวในพันธสัญญา ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ พระพรของการทำตามที่พระเจ้าทรงตรัสก็คือได้รับพระคุณได้รับการอวยพรทั้งกายใจจิตวิญญาณ และเป็นพระพรแก่ตนเองและส่งต่อพรให้กับผู้อื่นพี่น้องครับวางใจเชื่อฟังพระเจ้าทุกขั้นตอน ทั้งเล็กและเรื่องใหญ่พี่น้องครับนี่เป็นหนทางแห่งพระพรอย่างแท้จริงเมื่อเราเรียนรู้ที่จะทำตาม ดังนั้นสรุปวันนี้ก็คือว่าพระเจ้าต้องการให้เราตัวมีตัวตนใหม่ จากตัวเก่า จากชีวิตเก่าจากอดีตที่เลวร้ายมาสู่ชีวิตใหม่สง่างาม พี่น้องครับความสำเร็จชัยชนะ แม้ว่าจะเป็นความสำเร็จแบบเล็กๆแต่เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจในความสำเร็จนั้น แม้ว่าเรายังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากแต่เรามีความภูมิใจณเวลานี้ความสำเร็จเล็กๆจะไปสู่ความสำเร็จใหญ่ๆ พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดถึง แล้วก็ชัยชนะพระสิริต้นแบบโมเดลแบบอย่างบรรยากาศของชีวิต แล้วก็สันติสุขความเปรมปรีความชื่นชมยินดีชัยชนะก็ต่อเมื่อเราหยุดเชื่อฟังทำตามที่พระเจ้าทรงตรัสหยุดเชื่อฟังทำตามพี่น้องพูดหยุดเชื่อฟังทำตามสามสี่หยุดเชื่อฟังทำตามในสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสนี่คือเคล็ดลับของชีวิตในโลกแห่งความเสื่อมทรามที่จะพลิกโลกใหม่ชีวิตใหม่โดยการหยุดเชื่อฟังทำตามอย่างมีระบบในองค์พระเยซูคริสต์ อาเมนขอบคุณพระเจ้า จบละ <laughs> พี่น้องครับ ดังนั้นวันนี้นะครับพระเจ้าให้เรามีตัวตนใหม่ Stop obey follow หยุดทำเชื่อฟัง ทำตาม มีภาษาอังกฤษคำว่า voice ก็คือเสียงเสียงเสียง นะครับเราขอสรุปเสียงนี้ ถ้าเราฟังเสียงพระเจ้าดีๆแล้วก็เชื่อฟังทำตามยอดเยี่ยม V ตัวแรกคือ V O I C E voice ก็คือ victory victory ก็คือ over sin ก็คือชัยชนะเหนือบาป เราจะมีชัยชนะเหนือบาปเมื่อเราฟังเสียงของพระเจ้า ไม่ใช่สังคมนะ obey the God's voice ก็คือเชื่อฟังเสียงของพระเจ้า พี่น้องครับ O I คือ inspire to do mission มีแรง แรงในการกระทำภารกิจเพราะว่าเราเชื่อฟังเสียงของพระเจ้าไม่หยุดไม่หยุดทำทำทำลุยลุยลุยไม่มีใครมาไม่เป็นไรลุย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  มี inspire ก็คือว่าแรงใจในการทำภารกิจของพระเจ้า C concentrate on God ก็คือจดจ่อโฟกัส concentrate พี่น้องครับนะ E ชีวิตนิรันดร์ eternal life เมื่อเราฟังเสียงของพระเจ้าเราจะมีชัยชนะ เราจะเชื่อฟังพระเจ้า มากกว่าเสียงอื่นเพราะว่ามีเสียงเยอะแยะเดี๋ยวนี้เยอะแยะมากมาย ในโลก แล้วก็เราจะมีแรงใจในการทำงานเพราะเราฟังเสียงเฮ้สมศักดิ์อย่าหยุดนะครับผม สมศักดิ์ห้ามหยุดอธิษฐานนะครับผม ห้ามหยุดเฝ้าเดี่ยวนะครับผม ห้ามหยุดเทศนานะครับผม เพราะว่านี่เป็นส่วนที่พระเจ้าทรงเรียกและเลือก และพี่น้องล่ะครับ ห้ามหยุดอะไรบ้าง <laughs> พระเจ้าบอกว่าหยุดเถอะและเราก็จะมีชีวิตนิรันดร์เราขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับในวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทั้งหลายทุกๆคน ให้พี่น้องมีพลังมีกำลังขึ้นใหม่พี่น้องครับอาเมน วันนี้พระเจ้าให้ทุกคนมี ตัวตนใหม่ หยุด หยุดอะไรพี่น้องก็คิดเองนะ สอง เชื่อฟังเสียงปัจจุบัน เสียงอะไร ที่เราเชื่อฟังอยู่แล้วไม่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย สาม ทำตาม พระทัย ไม่ได้ทำตามใจ รู้ได้ยังไงอ่ะนี่พระคัมภีร์บอกหมดแล้ว <laughs> นะ ถ้าเราเชื่อฟังเล็กๆจะไปอยู่ไปสู่การเชื่อฟังใหญ่ๆเล็กๆทำได้ ใหญ่ๆก็ทำได้ และพระพรความเจริญรุ่งเรือง ความเข้มแข็งในฝ่ายจิตวิญญาณในยุคสุดท้าย ในวิกฤตจะอยู่ท่ามกลางบรรดาพี่น้องทั้งหลาย พระเจ้าตรัสไว้แล้วชัดเจน พระเจ้าประสงค์จะสร้างชีวิตเราขึ้นใหม่ทุกวัน ไม่ใช่บางวันไม่ใช่เฉพาะวันอาทิตย์แต่ทุกๆวัน ความบาปไม่กล้า ก้าวเข้ามา ในหัวใจเราอีกต่อไปแม้ว่าบางวันอาจจะพลั้งเผลอ แต่วันนี้ เราพร้อมที่จะให้พระเจ้าสร้างตัวตนเราใหม่ เราต้องหยุดแล้วก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตาม ไม่อย่างนั้นเราจะพินาศนะครับพี่น้องครับ ไม่นั้นเราจะตายยันเขียด <laughs> ตายทั้งเป็นเลยนะครับพี่น้องครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราตาย พระเจ้าไม่ต้องการให้เรา ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระเจ้าอยากให้โอกาส กับเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ที่อ่อนแอทุกคน พี่น้องครับ วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสร้างชีวิตเราขึ้นใหม่ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทั้งหลายทุกๆคน ให้ได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับด้วยบทเพลงที่ทีมจะได้มีโอกาสที่จะ บรรเลงเปียโนแล้วก็พี่น้องสงบ